จะไปไหน
ไปหากินนวด
ไปไหนนะ เอาอยู่อย่าไปเรียนอย่าไปเรียนอย่าไปเปิดไฟ ปิดกุญแจไว้ ปิดไว้แม่ เอา น้องมาดาจะลอยไปเที่ยว
ขาบาเด้อ ขา
ไปโลดไปโลดไปเที่ยวเองโลดไป
เอากุญแจมา
กุญแจอยู่นี่ กุญแจอยู่นี่
เอามา
ไม่ให้ไม่ให้
เอามา
น้องมาดาจะลอยไปเที่ยวพ่อไม่ให้
เฮ้ยไปเที่ยวนะไปเที่ยวขอกินแกหน่อย
พ่อไม่ให้เดี๋ยวน้องมาดาจะลอยไปเที่ยว
ยังไม่
น้องมาดาจะลอยไปเที่ยวไม่ให้ไม่ให้ บ่ให้แล้วมันสิลอยไปเที่ยวเนาะ กุญแจอยู่นี่ บ่ให้ไป มันสิลอยไปเที่ยวมันสิลอยขับรถไปเที่ยว พ่อบ่ให้ไป
เอามา
บ่ให้ไปบ่ให้ไป ไม่สิลอยไปเที่ยวไหมเอาแน่ เอาไปอีกแล้ว อย่าไปเปิดดิ อย่าไปเปิดอย่าไปเปิด อย่าเปิดอย่าเปิด ปัวปัวปัวน้องมาดาเรียนกุญแจรถ สิลอยไปเที่ยวอีกแล้ว นั่นเปิดไฟอีกแล้วเปิดไฟตารถอีกแล้วปิดไว้แม่
ขาบาเด้อ ขาบาเด้อ
ปิดไว้
ขาบาเด้อ
มันสิเลียนไปเด้อนะ
ขาบา
สิขับไปไหน
มือ
ปิดไว้แม่ปิดไฟตา ปิดไว้ปิดไว้ ยึดกุญแจเลย ยึดเลย อยู่พี่อยู่พี่ อยู่พี่อยู่พี่ <laughs> เนี่ยเอาไปอีกแล้ว เอามาเอามาเอามาเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาเลย เอากุญแจขึ้นมามันสิลอยไปเที่ยวอีกแล้ว
กดติดตามให้ช่องมาตาแค่ไหนด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์ด้วยค่ะ
น้องมาดาจะลอยไปเที่ยวแล้วทุกคน
ใช่ค่ะ
ทำยังไงดี
ใช่ตลอดไปเที่ยวแล้วต่อไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบายตลอดไปเที่ยวแล้วนะ
จะลอยไปเที่ยวอีกแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปัวปัวปัวมาดาว่าแปรงฟัน มันเล่นน้ำซื่อๆแปรงฟันไหมโคโดโมะ
เดี๋ยวล้างมือกันนะ
แปรงฟันเร็วๆ
ล้างมือก่อน
สิพาไปซื้อขนม โคโดโมะใช่ไหม ยาสีฟันโคโดโมะ น้องมาดาทำอะไรหน่อไม้ใช่ไหม ทำหน่อไม้ใช่ไหม
อย่ามาบ่ายโอ้ยขน
มันคันมันคัน เอา ไม่ร้องไม่ร้อง เอา หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้นางเบิ้งซื่อๆนางเบิ้งแม่เฮ็ดซื่อๆก็พอ บ่ต้องร้องบ่ต้องร้อง เอา ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง นั่งเบิ่งแม่เฮ็ดหน่อไม้ซื่อกับพ่อเนี่ย หน่อไม้หน่อไม้ อ้าว เอา น้องมาดาทำอะไร
เอาจุดหนึ่งอีกหนึ่ง
เอาไปดับมันเฮ็ดหยั
เอาจุดให้ดี
ง
Happy
เอา Happy Birth จังได๋ลอยกระทงแม่สิมา
birthday to you.
Happy Birth จังได๋ มันเป็นงานวันเกิดเด้
Happy birthday
เอา
to you.
เอาลอยเลยลอยเลย น้องมาดาลอยกระทง เอา อย่าบีบแบตมันสิเหมิด อย่าบีบพอแล้ว
เอาเตียงดังกันนี่ปะ
พอแล้ว ปิดไว้ปิดกุญแจรถไว้ จะไปไหน
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไหน
เที่ยวคนตะวัน
ป้าคือสิไปเที่ยวไก่แท้ ให้พ่อไปน้ำเนี่ยเด้อ ได้บ่ น้องมาดา
กับหมาตี
เอาน้องมาดาจะเล่นน้ำสงกรานต์ใช่ไหม
ได้
ให้พ่อเล่นด้วยนะ
ได้ดิ
ดอกคูณ
เล่นด้วยดิ
ให้พ่อเล่นด้วยสิ
ได้ดิ
เปิดน้ำใส่ไป
เล่นน้ำได้อะ
ใส่หลายๆเด้อ
อย่าไปปิดนะ เพราะว่าที่หมุดทั้งต่อกันนี่ ปล่อยมันไหลออก ปล่อยมันไหลไหล
ให้พ่อเล่นด้วยนะ ได้ไหม น้องมาดา น้ำอิหยังกันน่ะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าเตะ
แม่
เย็นบ่
เย็น น้ำวน
น้ำปูนเตะ
น้ำ แม่
เบิ่งพ่อสิสีดน้ำให้
ป้า
เล่นสงกรานต์เล่นสงกรานต์
ป้าตีน้ำ
เล่นสงกรานต์เล่นสงกรานต์ สีดน้ำใส่มาดาก่อนเอา สงกรานต์เนาะ อย่าสีดมา มันสิถึงเฮียนอย่าสีดมา
สีออกนอกนะ
เป่าได้บ่ เป่าอีกเป่าอีกเป่าลูกโป่งให้พ่อ เป่าลูกยังไง ปานก็เป่าลูกโป่งเป็ดวะ เป่าอีก เป่าอีก พ่ออยากได้ลูกโป่งเป่าให้แน่เอาลูกใหญ่ๆเด้อ เป่าอีก เป่าอีก เป่าอีกมันสิแตกเด้อ มัดเป็นบ่
อันนี้เป็นรูปไม่รู้จักอีกแล้ว
ไหน ปาดบักหลายลูก
อันนี้จะเป็นงูที่เราเรียนตังอันนี้ดีเกียอันนี้ดีม่วง
นี่เก่งแน่วะ
ดีเกียดีม่วง
ไหน ไหนสีเขียวน่ะ ไหนสีม่วงน่ะ เอา
อ่ะ อะไร
ลูกโป่งมันบ่แม่นมันเน่าแล้วบ่มันคือเหม็นแท้ ลูกโป่งมันเน่าแล้ว
บัตรนา
เอามันคือเหม็นแท้ลูกโป่งแหม เป่า โอ้ยขี้มูก <laughs> ขี้มูกไปเอาผ้ามาเช็ดแหน่ขี้เดียดขี้มูกมาดา ไปเอาผ้ามาเช็ดกดไลค์ให้น้องมาดาในเร็ว
ปากตัวใหญ่ให้น้องมาดาด้วย
<laughs> เย็น
เยี่ยม
เย็นสบายไหม
เบา